สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมของ Airi สูตร Remix ของทีม Monori Bacon ครับผม ซึ่ง Airi ตัวนี้เนี่ยเป็นไอริที่แปลกนะครับ เพราะว่าปกติ Airi เราจะชอบแบบเน้น cri บ้าง เน้นเจาะเกราะบ้างไม่ฮะ Airi ของ Monori Bacon ครับ เน้นเกราะเน้นเลือดครับผม ชิ้นแรกมาเป็น Mantle of Ra ครับผม เพื่อเพิ่มโจมตีเพิ่มเกราะ แล้วก็เพิ่ม skill Incantation ครับทำ damage ต่อเนื่อง สูงสุดที่ ร้อยหกสิบ ต่อหนึ่งวินาทีครับ ที่เวลเต็มนะ ซึ่งมันบอก Airi ที่แบบโดดไปกลางวงมาก คือเหมือนกับเบคอนเขามองว่า Airi นี่เป็นตัวละครที่เน้นบุกกลางวงครับ มันตายง่ายเกิน ดังนั้นเนี่ยการที่มีความถึก แล้วคอยสาด skill ได้เรื่อยๆ ย่อมดีกว่า จะ mage แรงๆแต่เข้าปุ๊บตายปั๊บประมาณนั้นแหละ ชิ้นที่สองครับแน่นอน เนื่องจากเราต้องวิ่งเลนนะครับ ดังนั้น Hermes Select ต้องใช้ครับผม วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไล่ฆ่าวิ่งไล่ gank อะไรพวกนี้ฮะ รวมถึงย้ายเลนไปกันป้อมก็ต้องใช้ครับ ดังนั้นชิ้นนี้ไม่ออกไม่ได้ และที่สำคัญมันลดพวก ซี ซี เช่น stun slow พวกนี้ทำให้ Airi ที่มีรองเท้าคู่นี้เนี่ยหลุดจากการโดนจับง่ายขึ้นครับ ซึ่งเอาจริงตัวที่ เลือดน้อยต้องการคอมพิวยังไงควรออกนะฮะ มันช่วยได้เยอะจริงๆ ชิ้นที่สามครับ ตัวนี้เป็นการชี้ชัดว่า Airi ตัวนี้เป็น Airi สายป่วนครับ คือ Frost Cape ครับทำไม Frost Cape ล่ะ เพราะ Frost Cape เนี่ยมันทำให้เวลาที่พุ่งไปปุ๊บกดฟันหนึ่งทีติด slow หมู่ฮะ การมี slow หมู่เนี่ยช่วยเพื่อนในทีมได้เยอะนะครับ ถ้าสังเกตได้ว่าในงานแข่งเนี่ยอลิสของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ครับ เปิด slow ทีไรเนี่ยได้เรื่องทุกที คือการที่โดน slow หนึ่งนะมันทำให้เข้าก็ยากหนีก็ยาก การมี Frost Cape ติดตัวไว้พุ่งไปปุ๊บฟันติด slow ทำให้เพื่อนสู้ง่ายครับ เลยเป็นชิ้นที่สามนะฮะ ชิ้นที่สี่ครับ Medallion of Troy เนื่องจากว่าเวทมันแรง ไม่ว่าจะเป็นลอเรลที่กำลังฮิตในงานแข่งมาแทนจินน่าเลยพูดง่ายๆกับใครนะเดี๋ยวนึกก่อน เปต้าเวทแรงครับผม การมีชิ้นเนี้ยฮะ ช่วยแก้เรื่องโดนเวทยิงกระบาลตายทันทีได้ง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วก็ลด cooldown ด้วย เพิ่มต้านเวท เพิ่มพลังชีวิต รวมถึงมีโล่ติดตัวทำให้อึดขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ ชิ้นที่ห้าครับเป็นมุรามาสะ อ้าว เริ่มมา damage แล้วครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ย damage หลังๆ ถ้าเกิดศัตรูมีเกราะเนี่ย การมีเจาะเกราะเยอะช่วยแก้เรื่อง damage ไม่พอได้ง่ายกว่าการออก ง่ายกว่าการออก cri หรือการออก damage pure ๆนะ การมีเจาะเกราะช่วยเยอะ ถ้าเกิดศัตรูเกราะเริ่มหนา เอาจริงศัตรูส่วนใหญ่ก็เกราะสามร้อยครับ ถ้าเกิดลดได้สักสามร้อยก็ช่วยได้เยอะแล้วนะฮะ ชิ้นนี้เลยเป็นชิ้นที่ห้าครับผม ชิ้นสุดท้ายอย่างที่บอกกับ Airi ตัวนี้มาเน้นป่วน ออกเป็น Mail of Pain ทำไม เพราะว่าชิ้นนี้เพิ่มเกราะเพิ่มพลังชีวิต เวลาพุ่งไปกลางวงปุ๊บ Airi โดนตบอยู่แล้วแหละ เมื่อตบปุ๊บสะท้อนเป็นพลังเวทใส่ฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีเข้ามา ก็ทำ damage เพิ่มเติมได้อีก คือให้เขาตีเราแต่เราได้ damage เพิ่มก็คุ้มนะฮะ แล้วเราตายยากขึ้นด้วย เลยเป็น Mail of Pain ชิ้นที่หกครับผม เหมือนกับว่าทางเบคอนเนี่ยเน้นสายถึกกับทุกตัวเลยนะ ไม่ค่อยเน้น damage เท่าไหร่ เน้นถึกๆเขาว่าแล้วยืนนานๆมากกว่า และนี่คือทั้งหมดของ Airi ที่ Remix ใช้นะครับสำหรับใครที่อยากดูตัวไหน request มาได้ แต่ตัวส่วนตัวละครส่วนใหญ่ป๋าทำไปแล้วล่ะใน playlist ใน playlist ท้ายคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ป๋าคงต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถูกใจก็กด subscribe ให้กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย